ผมถามนักเรียนใหม่ว่าเป็นยังไงบ้างออกกำลังกายวันแรก น้องบอกว่านิดหน่อยค่ะ วันนี้จัดเต็มได้เลยนะคะครู ครูก็เลยถามอีกรอบหนึ่งว่า แน่ใจนะ เธอบอกว่าได้เลยค่ะครูได้เลย ให้ลองเล่นดูนะครับ ลองเล่นท้องดูสัก10ครั้ง สั่นเหมือนเจ้าเข้าเลยครับ แล้วจะจัดเต็มอะไรล่ะจ๊ะนะครับ ไป 12 ก็ไม่ค่อยไหวละนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่านะครับ น้องสู้มากก็คือพลังหรือว่า mindset น้องเนี่ยก็คือแบบใจถึงร้อยมากนะครับ มีแค่ไหนใส่แค่นั้นนะครับ แต่ร่างกายเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่อย่างนั้นจะระบมนะจ๊ะ เดินไม่ได้ เข้าใจไหมนะครับ โปรแกรมแต่ละวันเราก็จะพยายามปรับให้เหมาะสมกับเป้าหมายของเรานะครับ ลองดูนะ ถือว่าค่อนข้างแข็งแรงนะ ไม่น่าห่วงเลยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากมีพื้นฐานเป็นนักกีฬามาก่อนนะเขาเรียกว่าอดีตนักกีฬานะเนี่ย นักกีฬาแชร์บอลน้องบอกมานะครับ ลองดูนี่คือผมจะฝึกนะครับ หน้าท้องขานะครับ วันนี้เล่น total body เลยนะครับ เล่นทั้งตัว แต่ว่าโดยรวมนะ หลังจากทดสอบร่างกายถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับ balance ดีนะครับ ความแข็งแรงก็มีนะครับ ขาดอย่างเดียวก็คืออาหารยังทานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยังมีขอมากินปลาดุกฟูก็มาเหมือนกันนะเนี่ย มันไม่ใช่นะเนี่ยปลาดุกฟูเนี่ยนะครับ ผมก็เลยบอกว่ากลับไปเคลียร์อาหารให้หมดก่อน แล้วก็ไม่ต้องซื้อเก็บไว้เลยนะ คราวหน้าเราจะกินเฉพาะอาหารที่จำเป็นที่ต้องทานเท่านั้น อันไหนไม่จำเป็นแล้วก็เคลียร์ให้หมดเลย แล้วเราก็ทานอาหารในแต่ละมื้อให้อิ่มแล้วก็จบ ไม่อย่างนั้นเราจะกินจุกจิก ถ้าเราทานอาหารไม่อิ่มเราก็จะหิวอีก กลางคืนเราก็จะหิวนะครับ มันจะไม่พอ เพราะฉะนั้นทานน้อยไม่ใช่คำตอบที่ดีนะครับ ตอนนี้เราออกกำลังกายแล้วถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยทานปกติได้เลยนะครับ ทานให้ครบ3มื้อ ทานดีๆมีคุณภาพ แล้วมาเพิ่มการออกกำลังกายแทนดีกว่านะครับ โอเคไหม เห็นไหม ค่อนข้างแข็งแรงนะ ผมปรับเบาะระดับต่ำกว่าสะโพกนิดนึงยังเล่นได้ ท้องก็ทำได้ดี ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับ เคสนี้นอกจากเรื่องเดียวก็คือเรื่องการกินนี่แหละ